ผมได้คุยกับเพื่อนๆมาหลายครั้งแล้วนะครับว่า สถานการณ์ที่ใช้อำนาจ ในการ บีบบังคับให้คนนับถือ แล้วก็ใช้อำนาจข่มขู่ เพื่อให้เกิดการจำยอมเนี่ยมันมันไปไม่ได้ วันนี้เรามีรูปธรรม ที่จะยืนยันอีกในโอกาสวันสงกรานต์ครับ ยืนยันให้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้ที่ผมพูดนั้นเป็นจริง มีการขึ้นโปสเตอร์อย่างที่ท่านเห็นเนี่ย โปสเตอร์เต็มๆเขาก็ทำกัน ผมก็ไม่รู้ว่าใครทำนะครับ แต่ตำรวจเห็น โปสเตอร์นี้เท่านั้นแหละครับผวาเลย ก็ในเมื่อเขาเขียนบอกให้ไปรับเสด็จ ในหลวง นะครับ สิบห้าเมษายนเป็นต้นไปรวมพลที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเพื่อไปรับเสด็จในหลวง เดี๋ยวนี้เขาก็ ใครจะเป็นคนทำเราอันนี้ผมก็ไม่รู้จริงๆแล้วก็เด็กๆก็ เขาเขาก็คงจะรู้กัน แต่ปรากฏว่า เออในหลวงจะเสด็จเมื่อไหร่ผมก็ไม่รู้ครับ ก็มีเด็ก เอ่อเยาวชนผู้หญิงคนหนึ่ง ก็ไปนั่ง อยู่ที่ร้านแมคโดนัลล์ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เท่านั้นแหละครับเป็นเรื่องเลย มีตำรวจ เข้ามาล้อมเลยครับ ผมก็นับไม่ได้นะครับจากคลิป ที่เห็นเนี่ย แต่อย่างน้อยน่าจะมากกว่าสิบคน มาล้อมเด็กคนเดียวครับที่เขานั่งกินโจ๊กอยู่ในร้าน แมคโดนัลล์ แล้วปัญหาก็เกิดขึ้น จะจับให้เด็กเนี่ยไปที่อื่นเด็กเขาก็ไม่ไปสิครับ เขาก็บอกว่า เขาจะกินโจ๊กที่นี่เป็นสิทธิของเขา แล้วเด็กผู้หญิงคนนี้จากรายงานข่าวนะครับว่าอายุประมาณสิบสามขวบสิบสี่ขวบเท่านั้นเอง เด็กผู้หญิงคนเดียวครับ แต่ตำรวจเนี่ยไปล้อมหมดเลย ผมเคยบอกกับท่านแล้วว่าการใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารที่กระทำกับประชาชนอย่างเกินอย่างเกินกฎหมาย เพียงเพราะว่า เรื่องนั้นถ้าเกี่ยวกับวังแล้วแล้วก็ ตำรวจทุกสน.ทหารทุกหน่วยที่ต้องเกี่ยวข้องนั้น จะต้องใช้อำนาจเต็มที่โดยไม่สนใจเรื่องสิทธิเสรีภาพของประชาชนไม่สนใจเรื่องกฎหมายเลย อันนี้เป็นผลจากตั๋วช้าง เพราะว่าอำนาจเนี่ยรวมศูนย์อยู่ที่วังแล้ว แล้วการแต่งตั้งตำรวจผู้กำกับผู้การผู้การภาคต่างๆเนี่ย ล้วนแต่ศูนย์กลางอยู่ข้างบนหมดแล้ว และคำสั่งก็ลงมาให้จัดการคือพูดง่ายๆว่า ไม่ให้กษัตริย์เห็นภาพ การคัดค้าน แม้แต่น้อย ดังนั้น เหตุการณ์ที่ผมเคยบอกกับท่านไว้ว่าเดี๋ยวนี้อำนาจเผด็จการมันขยายลงไปมากขึ้นถึงขนาด ไม่ต้องทำผิดครับ เพียงแค่เจ้าจะไปที่ไหน พระบรมวงศานุวงศ์จะไปที่ไหน เจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องเข้าไปตรึงพื้นที่ แล้วก็ ไปล็อกล็อกเป้าบุคคลไว้หมดเลยโดยเฉพาะบุคคลที่ทำประวัติไว้ จำได้ไหมครับ เมื่อปีก่อนนู้นที่ผมพูดแต่ยังไม่เห็นภาพชัด ที่ รัชกาลที่สิบจะเสด็จขึ้นไปที่เชียงใหม่ ปรากฏว่าจะไปพระราชทานปริญญา ที่ราชภัฏที่เชียงใหม่ ซึ่ง ตอนหลังนี่ราชภัฏเขามีหอประชุมแล้วนะครับเขาก็แยกไป ไปรับปริญญาที่นั่น ไม่ได้เกี่ยวกับ มหาลัยเชียงใหม่เลยแต่ตำรวจก็มาเคลียร์พื้นที่หมดเลยแล้วก็เป็นปัญหากันตั้งแต่ปีก่อนที่ผมบอกว่านี่คือสัญญาณบอกว่าการควบคุม หรือการ ควบคุม การเสด็จใหม่เนี่ย จะเข้าไปตึงพื้นที่อย่างนี้หมด ค่าใช้จ่ายงบประมาณคำสั่ง ที่ลงไปเนี่ย เราก็ได้เห็นภาพ แต่ตอนนั้นเนี่ย หลายคนอาจจะยังไม่เชื่อ ว่าข้อมูลข่าวสารที่เราได้มาเนี่ย ถูกต้อง แต่วันนี้เห็นชัดครับ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า ดังนั้นเหตุการณ์เมื่อวานนี้ นะครับ เมื่อวันที่สิบห้าที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ผมอยากให้ท่านได้เห็น เอ่อเสียง ของเด็ก มีคนเดียวเท่านั้นเองครับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง แล้ว ตำรวจเนี่ยไปล้อมหมดเลย ทั้งนอกเครื่องแบบในเครื่องแบบ แล้วสุดท้าย ก็จะจับเข้าไปเขาเขาก็บอกเขาไม่ไปเขาจะนั่งกินโจ๊กตรงนี้ ผมให้ท่านดูภาพนี้นี่ครับนี่คือภาพตอนสุดท้ายครับจับเด็กไป เด็กผู้หญิงนะ ถามว่า ทำไมตำรวจเกิดภาวะเนอร์เวสประสาทรับประทานแล้ว ถ้ามีขบวนเสด็จมาจริง แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ยประมาณเกือบยี่สิบคน ล้อมเขาอยู่ ถามว่า มันก็จบเท่านี้เองนะครับ เด็กก็ทำอะไรไม่ได้ ถูกไหมครับ ทำไมต้องพาตัวเขา ฉุดกระชากลากถูเด็กผู้หญิงคนนี้ไปไว้ที่สำนักงาน กระทรวง พัฒนาสังคมเออแปลกฮะ ผมก็เข้าใจว่านี่คือการทำเกินกว่าเหตุและนี่คืออาการทางปสดแล้วปสดประสาทแดกของเจ้าหน้าที่แล้วเกี่ยวกับวังนี่ นิดหนึ่งไม่ได้เลย แล้วทำไมครับ เหตุการณ์มันก็ลามไปอีกสิครับ พอไปไว้ที่ หน่วยงาน กระทรวงพัฒนา สังคม ก็มีเพื่อนๆเขาก็กลัวที่เพราะเดี๋ยวนี้มันถึงกันหมดนี่ครับ การสื่อสารมันไวนี่ มีก็มีเพื่อนๆเขาก็ ไปช่วยกันทันทีเพราะเขาไม่รู้นี่ครับว่าเกิดอันตรายหรือไม่หรือไม่อย่างไรเพราะเจ้าหน้าที่นั้นใช้อำนาจเกินส่วน ใช้อำนาจนอกกฎหมายมากเกินไปจนกระทั่ง คนสรุปได้แล้ว เพราะอย่าลืมว่าโครงสร้างกลไกของระบบราชการเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารเนี่ย ปกติกษัตริย์ไม่ต้องสั่งเนี่ยนะครับ ตั้งแต่รัชกาลก่อนนี่ก็ใช้อำนาจมากอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ รัชกาลปัจจุบันนี่สั่งการให้เปิดสัญญาณให้เลย ก็เลยยิ่งไปกันใหญ่สิครับ ก็เลยไปเกิดการชุลมุนกันอีกครับ ที่หน้ากระทรวงพัฒนาการ เอาให้ท่านดูตรงนี้ก่อน นะครับให้ดูบรรยากาศในร้านแมคโดนัลล์ ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เห็นการต่อสู้ด้วยคำพูด แล้วก็ท่านจะรู้เองว่าตำรวจกี่คนเด็กคนเดียวเท่านั้นเอง เชิญครับ
ก็นัดเพื่อนที่ห้างสิ
ไม่เอาจันเอ้าหนูมากินแม็กแล้วหนูผิดอะไรหนูมากินแม็กมีใครตอบได้ไหมตรงเนี้ยมีใครตอบอยู่ได้ไหมว่าหนูผิดอะไรหนูมากินแม็ก
กินแม็กกินแม็กถ้าถ้ากินแม็กแล้วอยู่ใน ท่าทีที่สงบไม่มีปัญหา
อืม
เราโอเคไหมถ้าถ้ากินแม็กแล้วอยู่ในท่าทีที่สงบไม่
จะกินตรงนี้จะกินแม็กร้านแม็กมันอยู่ตรงนี้
อืม อืม เออเออเออกินตรงนี้ไงถ้าพูดถึงว่าถ้าอยู่ตรงเนี้ยแล้วเราไม่ไม่ได้ไป
อืม หนูก็ไม่ได้จะทำอะไรอยู่แล้วไง
สร้างความวุ่นวายที่ ในกรณีถ้าไม่ได้ทำอะไรก็โอเคแต่ถ้ามีการทำอะไรหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยบางทีก็ต้องเชิญตัวไปทำ
เนี่ยกำลังว่าพี่มีเกือบสี่สิบห้าสิบคนน่ะพี่ก็น่าจะคุมหนูคนเดียวได้อยู่แล้ว
โอเค
มันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกันด้วยซ้ำ
อ่าได้ ตามนั้น ตามนั้น
อืม
ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็นั่งตรงนี้ อืม
เออก็ไม่ถ้าไม่มีปัญหาอะไรกันก็นั่งตรงนี้มานั่งเฝ้ากันกินก็ได้
โอเคนะ อืม แต่ถ้ามี มีปัญหาอะไรขึ้นมาหรือว่าท่าทีที่ไม่เหมาะสมไงปุ๊บก็ต้องเชิญตัวนะ
เชิญนะลูก เชิญนะไม่ได้จับอะไรไปเขา
เชิญนะ
พี่ใช้คำว่าเชิญเหรอ
เชิญ
ใช่ครับ
ใช้คำว่าเชิญ
แรงมาก
เชิญตามนั้น ตามนั้น คือน้องเขาขอคือเขาจะไม่ทำอะไรถ้าหนูทำอะไรปุ๊บเรา
เนี่ยค่ะคือเรามากินข้าวอะค่ะแล้วก็เพิ่งทราบว่ามีขบวนเสด็จมาตรงนี้นะคะนี่นะคะกินโจ๊ก นี่กินโจ๊ก แล้วก็เพิ่งทราบนะคะมีขบวนเสด็จมาแล้วก็ อ่าตำรวจก็มาคุยด้วยนะคะแต่ว่า
น้อง ที่ว่าไปตามเจ้าที่นะเพราะน้องมัน
ค่ะ เมื่อกี้คุยกันเรียบร้อยแล้ว
ครับคุยว่า
ก็คุยเรียบร้อยแล้ว
น้องคือน้องการคือลักษณะของน้องมันเข้ามาก่อกวน นะครับแล้วน้องก็มีประวัติด้วย
อืม
ท่านเห็นภาพบรรยากาศแล้วนะครับ ดังนั้นท่านวินิจฉัยได้เองว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุไหม ถ้าทำเกินกว่าเหตุเพราะอะไรถึงต้องทำกันขนาดนั้น ทั้งทั้งที่ มีทางออกที่ดีกว่านั้นเยอะแยะ เดี๋ยวผมจะรายงานว่าผลจากนี้ไปยังไง ภาพเมื่อกี้นี้ที่ผมให้ท่านดูนะครับเป็นภาพที่โพสต์ จากคุณธนวัฒน์วงศ์ชัย เดี๋ยวนี้ข่าวมันไวนะครับ คุณธนวัฒน์วงศ์ชัยก็ภาพโพสต์ให้เห็นว่า มีการ จับเด็ก หญิงคนเมื่อสักครู่นี้ ไป ทีนี้พอไปถึง กระทรวงพัฒนาสังคม ก็มีเยาวชนมารวมกลุ่มกันสิคะนี้ อันนี้ผมมีหนังให้ท่านดูครับ แต่ว่าไม่เอามาไว้ในรายการนี้นะครับ เพราะว่า YouTube จะแบนอีก เดี๋ยวเนื้อข่าวเนื้อความที่เราจะคุยกับท่านดีๆทั้งทั้งตอนเนี่ยจะไม่ได้ผ่านสายตาท่าน ท่านอาจจะไปดูใน ในในทีวีก็แล้วกันบรรยากาศ ที่ เกิดขึ้นนั่นนั่นแหละครับเป็นผลมาจากที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยตอนเช้า ช่วงกลางวันนะช่วงเช้าต่อกลางวันเนี่ยเขาไปนั่งกินโจ๊กกันนั่นน่ะ ปรากฏว่า เกิด เหตุการณ์ชุลมุนชุลเกกัน นะครับมีการจับกุมให้ดูภาพ เอ่อไม่รู้จะออกได้หรือเปล่าเนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับที่ที่หน้ากระทรวงนะครับเนี่ย ก็มีการได้รับการบาดเจ็บขึ้นสิครับเพราะมีการใช้แรง เอ่อกระทำการกันใหญ่โต นี่ครับ แล้ว ผลที่เกิดขึ้นคืออะไร ความเกลียดชัง ที่เยาวชนที่ประชาชนถูกอำนาจ ที่ไม่ชอบธรรมกระทำกันอย่างนี้เนี่ย มันสะสมไปเรื่อยครับ เครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีเชิญชวนทุกคนรวมพลกินแม็ก เพื่อประกาศให้ทราบอ้าวเห็นไหมครับ เขาเริ่มตอบโต้ บอกชวนกินแม็กเพื่อประกาศให้ทราบโดยทั่วกันว่าการนั่งอยู่ในร้านแม็ก ไม่ได้หนักหัวใครและกินโดยไม่ได้แดกภาษีใครครับ เห็นไหมเขาว่ากระทบไปจับอะไรเขาได้ไหม นี่คือผลสะเทือนที่มันเกิดขึ้นถ้าท่านบอกเฮ้ยไม่เป็นไรครับก็แค่นี้แล้ววะ นะฮะ ก็แค่นี้แหละ มันไม่ใช่อย่างนั้นสิครับมันหลายครั้งต่อหลายครั้งสะสมเรื่อยๆ ทีนี้เด็กเขาก็เริ่มสิครับนี่ และเรื่องอย่างนี้ครับมันไม่หยุดแล้วล่ะ ขณะที่ทางนี่กลุ่มเฟนทอล์กเดี๋ยวมีเรื่องเฟนทอล์กมาเปิดคลิปให้ท่านดูหน่อยนะ ขณะนี้ทางมวลชนที่มาร่วมกับทางมังกรปฏิวัติเตรียมป้าย เตรียมทำกิจกรรมหน้ากระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แต่นี่ก็เลยไปเฮลาโลเลยสิ เฮลาโลแล้วป้ายก็บอกเพราะรักพ่อลูกจึงขอรับเสด็จ เอออะไรเนี่ยอยากร่วม รับเสด็จ ท่านเห็นกลยุทธ์การต่อสู้ของเด็กๆแล้วใช่ไหมครับ ว่าเป็นยังไง แล้วนี่ผมเอาภาพนิ่งมาให้ท่านดูนะ จากการรายงานข่าวก็แล้วกัน ส่วนท่านอยากจะเห็นภาพเคลื่อนไหวสดๆไปดูในสุนัยทีวีนะครับ อันนี้รายงานมาบอกว่าพวกนอกเครื่องแบบในรถ คือเยาวชนที่เข้ามาช่วยน้องไอ้ผู้หญิงเด็กผู้หญิงเนี่ย ปรากฏเขาก็เอาขบวนก็ขับรถมากัน ตำรวจนอกเครื่องแบบขับรถปาดหน้ารถเด็ก พอโดนจับได้ว่าเป็นตำรวจ ก็ถูกต้อนต้อนเด็กเข้าไปในซอย ให้พวกตำรวจมาเคลียร์ ไอ้พวกพวกที่เป็นสายลับเอ่อที่เป็นตำรวจนอกเครื่องแบบนี่ก็หลบออกไป อ่า เขารายงานอันนี้ แล้วก็เลยเกิดการ ชุลมุนชุลเกกัน ผมกำลังจะบอกกับท่านว่า เด็กเขาได้ใช้ กระบวนการที่เราอ่านไม่ออกเหมือนกันเขาบอกเขาจะไปรับเสด็จนะมันผิดอะไร นี่ถ้าเป็นอย่างที่ ข่าวบอกเนี่ยนะครับ ก็แสดงให้เห็นว่า เด็กได้ใช้ยุทธวิธี ที่ จะเผชิญหน้าแบบไม่ผิดกฎหมายแล้ว แต่ว่ารอสิบไม่ชอบแน่ นั่นก็คือมีการรับเสด็จ สังเกตดูนะครับตอนหลังนี่ ล่าสุดเมื่อวันที่หกเมษายนรัชกาลที่สิบจะเสด็จไปที่เชิงสะพานพุทธ จะไปบวงสรวง รัชกาลที่หนึ่งในวันจักรี ปรากฏว่าไม่มีใครมารับเสด็จเลยครับ มีการกีดกันไม่ให้ประชาชนมารับเสด็จเลย เพราะว่ารู้ข่าวว่าเดี๋ยวจะมี ประชาชนที่ ไม่พึงประสงค์มาร่วมรับเสด็จด้วย ต่อไปนี้ก็เลยกลายเป็นว่าจากนโยบาย ที่กล้ามากเก่งมากขอบใจ นโยบายที่แบ่งแยกปกครอง วันนี้รัชกาลที่สิบก็เลย ได้ศัตรูที่แน่นอนแล้วครับ ผมเคยพูดไว้แล้วนะครับว่าสำหรับ กษัตริย์นั้นมีศัตรูหนึ่งคนก็มากเกินไป แต่ว่าคำพูดจากเมื่อปีก่อนโน้นกล้ามากเก่งมากขอบใจ แล้วแบ่งแยก ดึงประชาชนเสื้อเหลืองมาโดยยุทธศาสตร์ เข้าใจว่าของของคุณนุ้ยเอามาโชว์เลยเสื้อเหลืองเต็มไปหมด เดี๋ยวนี้ไม่กล้าแม้กระทั่งจะเปิดทางให้ประชาชนไป ไปให้ไปเข้าเฝ้า ถวาย ความจงรักภักดีก็ทำไม่ได้แล้ว เหมือนในอดีตไม่ไม่กล้าทำแล้วครับตัวอย่างเมื่อวันที่หกเมษายนนั่นทีหนึ่งแล้ว วันนี้ โอกาสวันสงกรานต์ ท่านดูนะครับ ในหลวงพระราชินีเสด็จทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระราชพิธีสงกรานต์ ลงข่าวหนังสือพิมพ์ ท่านจะเห็นว่าบรรยากาศที่อยู่ในหน้าฉาก กับเนื้อหาที่เป็นจริง มันขัดแย้งกันแล้ว และต่อไปมันจะมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนี่คือสิ่งที่ผมได้เรียนกับท่านแล้วว่า ถ้าจะใช้ความรุนแรงบีบบังคับให้คนกลัว ไม่ใช่ไม่ใช่ให้คนรักด้วยบารมีที่เมตตา แต่ใช้อำนาจกดให้คนกลัว แล้วให้รักเนี่ย วันนี้คนรุ่นใหม่เขาไม่ยอม สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ ผมก็ภาวนาว่าน่าจะจบแค่นี้แต่ผมเชื่อว่าไม่จบแล้วล่ะครับ ดังนั้น เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตามมา วันนี้ จากการใช้อำนาจที่ไม่เป็นธรรม ใช้ความรุนแรงครั้งแล้วครั้งเล่าที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้รับคำสั่งพิเศษมาว่าถ้าเรื่องเกี่ยว กับวังแล้วก็ให้จัดการได้เต็มทีนั้น คุณรังสิมันต์โรมสส ต้องต้องให้ ชื่นชมนะครับเป็นผู้แทนราษฎร สุนัยพูดไปนี่น้ำหนักก็ไม่มีนะ น้ำหนักมันน้อยเพราะผมอยู่ต่างประเทศ และผมไม่ได้เป็นผู้แทนในสภา แต่คุณโรมเนี่ยเขาเป็นผู้แทนอยู่เสียงเขาก็เลยดังเขาเอาภาพที่ตำรวจกระทำกับเด็กเนี่ยกับเยาวชนเนี่ย มาประกอบใน เฟซบุ๊ก ของเขาบอกว่า ตำรวจไม่ได้มีความจำเป็นอะไรเลยที่จะต้องใช้กำลังกับผู้ชุมนุมเช่นนี้ ถ้าตำรวจแค่อำนวยการให้จัดกิจกรรมไปได้ เสร็จก็แยกย้ายผู้ชุมนุมไม่ได้ไม่สามารถจะทำอันตรายอะไรได้ด้วยซ้ำคุณโรมไม่พูดถึงรัชกาลที่สิบนะฮะ พูดถึงบรรยากาศแวดล้อมแต่เราเข้าใจได้นี่คือบรรยากาศในประเทศไทยเป็นอย่างนี้ คุณโรมพูดต่อไปบอกยิ่งทำแบบนี้ยิ่งประจานให้เห็นว่าเบื้องหลังความจงรักภักดี ที่อวดอ้างกันคือความโหดเหี้ยมที่กระทำต่อผู้ที่เห็นต่าง นะครับ แล้วก็มีภาพนะครับ บอกว่าเมื่อราวประมาณบ่ายสามโมงสี่สิบเก้านาทีบริเวณสะพานขาวหลานหลวงเกิดการเข้าผลักดันกันของกลุ่มประชาชนที่มาร่วมกิจกรรมรอรับเสด็จของกลุ่มมังกรปฏิวัติคาดว่ามีผู้บาดเจ็บสามรายหนึ่งในนั้นทานตะวันซึ่งมีรอยช้ำแดงที่ใบหน้าต่อมาเวลา สิบหกจุดหนึ่งสี่ น.ทางผู้ชุมนุมจึงได้ประกาศยกเลิกการชุมนุมเพราะความรุนแรงที่เกิดขึ้น เสร็จแล้วก็เกิด คำพูดคำจาที่อาฆาตมาตร้าย ของ ของเด็กเนาะ ของเด็ก ก็แน่นอนครับอารมณ์ของวัยรุ่นเราก็ผ่านชีวิตอย่างนี้มาแล้วเมื่อเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมเขาก็ต้องโกรธแค้น แล้วเรื่องอย่างนี้มันก็ลุกลามไปเรื่อย นะครับภาพที่ผมให้ท่านดูนี่ผมไม่ต้องบอกว่าอะไรเป็นอะไรแต่มันเป็นการ ระบาย ของคุณตี้วันวลีนะครับ เออว่าจะต้องทำยังไงกันอะไรกันเนี่ย นี่คือนี่คือผลจากการที่ เราไม่มีหลักนิติธรรม เราไม่ได้ยึดหลักกฎหมายแล้วทุกวันนี้เราใช้อำนาจกระทำ ดังนั้น ผมเรียนให้ท่านทราบว่านี่คือผล จาก ตั๋วช้างจากการใช้อำนาจนอกระบบ แล้วนี่คือ บรรยากาศภาพของประเทศไทยในสายตาต่างประเทศ ผมเคยรายงานท่านไปแล้วแต่อันนี้ผมเอาข่าวที่มาลงใหม่ โดย Post Today นะครับ Post Today เมื่อวันที่สิบสามเมษายนสองห้าหกห้า รัฐบาลสหรัฐชี้อำนาจรัฐในประเทศไทยละเมิดสิทธิมนุษยชนหนัก นะครับ กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐรายงาน นะครับนี่รายงาน เรื่องนี้ Report on Human Rights Practice โดยระบุว่ารายงานดังกล่าวเป็นภาพชัดเจนว่าสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยในไทยอยู่ภายใต้การคุกคาม รายงานเน้นย้ำว่ารัฐบาลได้จำคุกทรมานหรือแม้กระทั่งสังหารฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองนักเคลื่อนไหวนักปกป้องสิทธิมนุษยชนหรือนักข่าวอย่างไม่เป็นธรรมและเน้นถึงการกรณีที่น่ากังวลของการกดขี่ข้ามชาติ ที่รัฐบาลเอื้อมมือข้ามพรมแดนเพื่อคุกคามข่มขู่หรือสังหารผู้เห็นต่างและผู้ที่เขารัก ดังนั้นวันนี้ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนี่นะครับ มันสอดคล้องกับการจับตาของต่างประเทศนี่ของรายงานของสหรัฐอเมริกา ผมคิดว่าบรรยากาศอย่างนี้คนที่เป็นเหยื่อ ต่อการใช้อำนาจอย่างไม่เป็นธรรมและก็ยังยืนหยัดสู้ ติดคุกถูกจำขัง ทั้งๆ ทที่ยังไม่ได้เริ่มจะพิจารณาคดีและก็ศาลก็ไม่ให้ประกัน ศาลก็รับคำสั่งมาก็ทำ อย่างที่ว่าเนี่ยจนกระทั่งเขาก็สู้จนกระทั่งอั้นไม่อยู่ ก็ต้องปล่อยตัวชั่วคราวตามสิทธิในรัฐธรรมนูญ คนหนึ่งที่ผมจะพูดถึงวันนี้คือคุณเพนกวิน อีกหลายๆคนนะครับผมคิดว่าเมื่อมีกิจกรรมผมก็ควรจะ ควรจะต้อง เอามาใส่ในรายการเติมเต็มข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทย นะครับ คุณเพนกวินตั้งแต่ออก จากคุกมา โดยได้รับการประกันตัวมีเงื่อนไขเข้มงวดหมด ใส่กำไลข้อเท้า ปรากฏว่า คิดว่าจะกดขวัญกำลังใจของเขาให้หวาดกลัวแล้วยุติ นี่คือรูปธรรมว่ามันไม่ใช่แล้วครับ จริงอยู่ศาลกำหนดเงื่อนไขยังไงเขาก็ไม่ได้ผิดเงื่อนไขศาลนี่ เช่นเขาไปชุมเอ่อไปที่ เชียงใหม่ รับบายสีสู่ขวัญ เขาก็ขึ้นไปรายงานตัวเนื่องจากว่ามีคดีอยู่ที่ศาลเชียงใหม่ด้วย พี่น้องประชาชนก็ ให้การต้อนรับ นะครับ คุณเพนกวิน เอ่อ บายสีสู่ขวัญต้อนรับกันตามภาพนี่นะครับท่านเห็นไหมครับเออ เขาก็ปราศัยไม่ผิดกฎหมายอะไรนี่ครับ ไม่ผิดเงื่อนไขศาลนี่ครับก็อู้คำเมืองแต่ผมไม่ได้ให้ท่านดูรายละเอียดเท่านั้นแหละแต่นี่เป็นข่าวเมื่อ เมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับ ที่ผมนำมาให้ท่านดูนี่เพื่อให้เห็นถึงว่าการใช้อำนาจเผด็จการ บีบบังคับ ให้คนกลัวไม่ได้ใช้ความดีให้คนนับถือเนี่ยนะครับ โลกสมัยใหม่มันยากแหละ แล้วเด็กรุ่นใหม่เขาก็ไม่รับ แล้วก็ดู ผมอยากให้ท่านดูคำปราศัย นะครับของเอ่อ ของคุณเพนกวิน ในโอกาสที่รำลึกถึงคุณวัดสักหน่อย เมื่อเมื่อ อาจจะสัปดาห์ก่อนนะครับ เอามาให้ท่านเห็นบรรยากาศ เขาอ่านบทกวี ที่บอกถึง จิตสำนึกของเขาว่าเขายังยืนหยัดต่อสู้ต่อไปและนี่คือรูปธรรมที่ วังควรจะรับรู้ ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองควรจะรับรู้ว่าเราจะหาทางปรองดองกันอย่างไร ในประเทศชาติ ถ้าคุณยังใช้อำนาจกันอย่างนี้แล้วคิดว่าจะกดศีรษะให้คนกลัว นะครับมันเป็นไปไม่ได้ครับลองฟังความเห็นของ เอ่อ บทกวีของคุณเพนกวินหน่อยครับ
เอออันนี้เป็นอาศิรวาทประชาชนนะคือ แต่งวันที่สี่ แต่งวันที่สี่เมษายนนะฮะซึ่งเป็นวันที่หลายๆคนเขาเชื่อว่าเป็นวันที่มีเทวดา มาสร้างกรุงเทพมาเสกกรุงเทพนะฮะ แต่ผมตั้งคำถามว่าเทวดาเนี่ยเขาเสกกรุงเทพจริงๆหรือเปล่า วัดพระแก้วหรือป้อมพระสุเมรุที่อยู่ข้างๆเราเนี่ยป้อมนี้นะเป็นป้อมมีความสำคัญนะเพราะว่า เป็นป้อมเพียงสองป้อมจากยี่สิบกว่าป้อมที่กรุงเทพเคยอยู่ที่กรุงเทพเคยมีป้อมอยู่รอบๆเป็นสิ่งสวยงามแต่ผมถามว่าป้อมพวกนี้กำแพงพวกนี้บ้านต้นไม้หรืออะไรก็ตามเนี่ย เทพเขา ชี้นิ้วแล้วเขาเสกเองได้หรือเปล่า มันล้วนแต่มือ ล้วนแต่ตีน หยาดเหงื่อและน้ำตาของพวกเรานะครับผม กรุงเทพ เทพเสกได้ เองลือ ล้วนแต่ตีนแต่มือ ไพรสร้าง เวียงวังวัดสะพรั่งพรือ ใครก่อกันหรือ ใหญ่เทพฉวยชื่ออ้าง ว่าตั้งกรุงเอง ปราสาททองอารามเรื่องเรืองสมัย ถามว่าทองทองใคร ถามว่าทองขูดรีดใครคืนกล้ำ โอ ว่าทิพยาลัย สวงสถิตสวรรค์สถิต งามวิสิตวิเศษล้ำ งามวิสิตวิเศษล้ำก็น้ำตาใคร เหงื่อไพรพลูพลั่งพื้นพระสุธา เจ้าข้าวจึงเหลืองเต็มนา ทั่วดาว ใช่โพศพเทวดา ใช่โพศพเทวดาได้เสกประทานให้ ปองไพรไปปลูกข้าวหรือเจ้ามีเสวย เลือดใคร ไหลรังป้องปัตตพิน เลือดแน่เลือดไพรรินหลังดาว พิภพกว้าง เลือดดิน เลือดดินจอมล้างดินแดงเดือด ใช่เลือดบนหลังช้าง ที่ล้างธรณี บุญแรงราษฎรหล่อเลี้ยงโลกา เป็นราชเป็นหลักคำนภาแผ่นล่า เหลือสิ่งเอกเหลือกว่าเอกบุญญามหาราชใดเทียมท่านเลย ขอนบ คำนับว่า ขอนบคำนับว่าไพร่ฟ้า จงเจริญวัดวรยางกูลและอุดมการณ์ของวัดวรยางกูลจงเจริญ ศักดินาจงพินาศ ประชาราษฎร์จงเจริญศักดินาจงพินาศ ศักดินาจงพินาศ ขอบคุณมากครับทุกคน